ครับ วันนี้ทำกับข้าวให้ลูกน้องด้วยแล้วครับ กินด้วยก่อนจะออกงานนะครับ วันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เจียวหอมนะครับ เจียวหอมก็ไฟอ่อนๆ วันนี้จะผัดฟักทองนะครับ ฟักทองไข่กับไข่นะครับ เนื้อเจียวหอมให้เหลืองๆก่อนนะครับ หอมเหลืองแล้วครับ ก็ใส่หมูลงไปนะครับ อันนี้หมูครับ ใส่หมูลงไปก็มีน้ำปลานิดหน่อยนะ ก็ใส่นี่ลงไปนะครับ นี่ครับ มีชูรสรอบแรกนะครับ หน่อยนะ นี่ครับ กินง่ายๆเรียบๆนะครับ พื้นบ้านธรรมดานะครับ เป็นคนกินง่ายอยู่แล้ว ลูกน้องก็ต้องกินง่ายไปด้วยนะครับ นี่นะครับ เร่งไฟหน่อยนึง จากนั้นนะครับ ใส่น้ำลงไป แล้วก็รอให้เดือดแป๊บนึงฮะ รอให้เดือดหน่อย เดี๋ยวตามด้วยฟักทองนะครับ ฟักทองก็เนี่ย มันแน่นอน ฟักทองนะ ไม่ใช่มัน ใส่ไป ตามชูรสอีกนิดนึง ก็ โอ้ย นอหนึ่งก้อน สร้างรสชาติ ใช้เวลาหน่อยนะครับ เพื่อให้ฟักทองสุก เดี๋ยวจะมีใบโหระพานะครับ ทำให้หอม ไข่นะครับ ใส่ไข่ เตรียมไว้แล้วนะ อร่อยแน่นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทานด้วยกันนะครับ ทุกคนเลยครับ พี่น้องครับ เนี่ย